กรอบมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม้จะมานำเสนอกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ กุ้งสด แป้งทอดกรอบ เราจะมาแกะเปลือกกุ้งกันก่อนนะคะ เปลือกกุ้งนี้เราแกะแล้วเราดึงหางส่วนตรงกลางออกนะคะ แล้วก็ผ่าดึงเส้นดำออกมาค่ะ แล้วเราก็จะบั้งตัวกุ้งนะคะ จับเขายืดค่ะ เขาจะได้ตัวตรงๆค่ะ ตัวที่สองนะคะ แกะเปลือกกุ้งออกมาค่ะ เราดึงตรงกลาง หางตรงกลางออกค่ะ แล้วก็ผ่าเอาเส้นดำออกมาค่ะ แล้วก็จับเขาหงายนะคะ แล้วก็บั้ง เพื่อเขาจะได้ยืดตัวตรงๆ เวลาทอดจะทอดออกมาสวยค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบ ใส่น้ำตาล ผงรสดี พริกไทย แล้วก็ตามด้วยโซดาเย็นจัดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราใช้น้ำโซดาเพราะว่าน้ำโซดานี้จะช่วยให้แป้งกรอบนานขึ้นนะคะส่วนผสมประมาณนี้ได้แล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทอดกันเลยนะคะ ตั้งน้ำมันค่ะ เอากุ้งมาคลุกกับแป้งทอดกรอบนะคะ ให้แป้งนี้ติดตัวกุ้งให้ทั่วเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะหลังจากนั้นเราก็เอามาชุบกับแป้งที่เราผสมไว้เลยค่ะ ลงไปทอดเลยนะคะ เราจะสังเกตว่าเขาแป้งเขาจะสุก เนื้อเขาจะฟูขึ้นมาค่ะ สีเหลืองสวยเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วเราต้องคอยกลับเขาด้วยนะคะ ไม่นั้นมันจะไหม้ค่ะทอดไปเรื่อยๆนะคะ กุ้งทอดกรอบเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสกันเลยค่ะ ใส่น้ำสลัดครีมนะคะ และก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ง่ายๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ รสชาตินี้ทำกินบ่อยนะคะ ที่บ้านแม่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ไปทานกันเลยค่ะ
เรามาชิมกันเลยนะคะ กรอบมากๆเลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูอร่อยๆ กดติดตามเพจ MORE DELISH ไอ จี underscore MORE DELISH TikTok MORE DELISH Official และกดติดตามช่อง MORE DELISH กันด้วยนะคะ